โอเคครับพอดีเจอน้องนะครับ จะพาเพื่อนไปดู ข้าวเดี๋ยวนี้นะครับ เขาไม่ได้ดำนะครับเขาหว่านเอานะครับ เราจะไปดูกับเขานะครับผม เมื่อกี้ก็ได้มาทางนี้แล้วนะครับ ก็จะพาเพื่อนนะครับ ไปดูนา ของน้องเขานะครับ ตอนนี้หว่านแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห ฝุ่น เดี๋ยวครับก็ส่วนมากนะครับ ก็จะทำการเกษตรกันนะครับ นี่ข้าวที่หว่านแล้วนะครับ ก็จะมีนกกระยางนะครับ เมื่อก่อนนกกระยางไม่มีนะครับ ที่ แถวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้นกกระยางเยอะมากนะครับ ได้ยินข่าวว่า พระเทพท่าน ทรง มาปล่อยไว้นะครับ ให้มา ทำลาย หอยเชอรี่หรือเปล่า ก็ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวก็จะมีปลูกข้าวโพดด้วยนะครับ โอ้ยนาเขาอยู่ไกลเหมือนกันนะครับ นาน้องเขา ครับข้าวโพดก็ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ว้าวรถสวน มีรถยนต์สวน อยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา ตรงไหน อยู่ตรงไหน <laughs> นี่จะพามาดูนาน้องเขานะครับ เหมืองล่องกลางไปทางโน้นนะครับ โอ้อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย คุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่า <laughs> นกกระยางเยอะมากครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนกกระยางขาว เนี่ย โอ้ยเสียงนาเสียงนาน้อย นี่ครับบรรยากาศของ ชาวไร่ชาวสวนชาวนานะครับ ก็ จะออก ทุ่งออก นาอย่างนี้แหละครับ โอ้นี่หน้ามาเอาปลานะครับนี่ หนองแบบนี้ครับปลาเยอะนะครับนี่ โอ้นกกระยางทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆดูครับ อยู่นู่นอยู่ไกลๆนู่นก็ใช่นะครับเนี่ย เยอะมาก นกกระยางขาวนะครับ ไอ้นกอันนั้นไอ้นั่นก็มีครับนกปากห่าง อันนี้ อ๋อนี่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับนี่เป็นข้าวที่นั่น เสียงนาน้อย นี่เดี๋ยว เนี่ย ครับ
โอ้ล็อกเอาป่านี้เป็นไร ถ่ายเกี่ยวกับการเอาปงเอาปลาจับกุ้งจับปลาแม่ทำมาหากินนะว่าปลาค้อนอยู่ปะ
เออ อยู่ไหน
เอาเนาะ ถ่ายมานะ
โอ้บ่มีอย่างออกมาเนาะ
ถ่ายคลิปต้องมีการจับกุ้งจับปลาไป
โอ้มันต้องเฮ็ดเอาเองนะเว้ย
เมี่ยงจ้ะ
โอ้ ให้น้ำไหมวะ
เบิ่งเมี่ยงก้อนเมี่ยงมันปลา
มันสิบ่ได้วานไหมดิล่ะ
บ่
แบบนี้ติเลยอะ โอ้
ฮะ
จ้างรังวัดมาบ่ล่ะ
เอ๊ะบ่รู้ว่าเขาจะมารังวัดใดฮะ
เอาก็บ่แม่นนาเจ้าติ นี่ยายสาลี สาลี บ่แม่นรังวัด วันนี้หรือเขาวัดหมดไปแล้ว 29แม่นบ่
สาลีมาสู่เออเมนนะฮะ
เอาแล้วก็หนังสือตรงนี้เลย ได้เลื่อนบ่
รังวัดอย่างนี้เหรอ
เขารังวัดไปแล้วสิ
มิถุนา29
นี่ไว้ดิยี่เก่า
อันนี้เนี่ย
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ ไร่นานะครับ ของน้องเขานะครับ
คือผมมีคนเลย ถามยายวันนั้นก็ว่าบ่รู้ แล้วใครไปแจ้งรังวัดอะ
ครับก็ ออกมาอยู่ที่กลางทุ่งนานะครับ นี่ครับชมบรรยากาศ ว้าว พอดีเจอน้องเขานะครับก็เลยมา กับน้องเขา ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับก็
ไอ้เนี่ยผมอยากถามเนี่ยตัว
ทีแรกก็จะไป ดูเขาปลานะครับ แต่ก็ไปอยู่นะครับไปอยู่ก็ เดี๋ยวมาพามาดูนา ว่านาเขาทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลองถามน้องดูนะครับว่า อะไรยังไงนะครับหลังจากที่หว่าน ข้าวหรือว่า จะว่าหว่านกล้าก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นต้นข้าวนะครับเขาทำนาหว่านนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองถามน้องเขาดูนะครับว่า เขา จะทำอะไรต่อนะครับ หลังจากที่หว่านกล้าแล้วนะครับไม่ใช่หว่านกล้าหว่านข้าวแล้วนะครับ ก็พอดีน้องเขาติดธุระก็ ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยว จะถามดูก่อนนะครับ
โอ้ยถ้ามัน อยู่บ้านโศกมันก็ต้อง มีเจ้าหน้าที่บ้านโศกเซ็นบ่ได้ออกง่ายหรอก
เป็นเหมืองเล็กนะครับ เหมืองที่ เวลาเขาปล่อยน้ำมาเขาก็จะเอาน้ำเข้ามาตรงนี้นะครับ
ผมจะแต่งเอาคนนั้นผมดูใน พวกเขาได้ก็ยัง
เรียกค่า
ครับเดี๋ยวนี้นะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาถนนมาถึง เกือบทุกที่นะครับ
ยินยอมไปแล้ว
ทางนู้นก็ น่าจะมีนะครับ นี่ครับ ก็พัฒนา กันไปเยอะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นภูทับเบิกนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย นี่ครับ น่าจะเป็นภูทับเบิก ตรงนี้ครับระหว่างนี้แหละน่าจะเป็นภูทับเบิก ตรงนี้ครับ จะเป็นเขาค้อนะครับ จะเห็นกังหันลมอยู่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อยู่ทางนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป ดู คนหาปลานะครับ เดี๋ยวรอสอบถาม น้องดูก่อนนะครับว่า ดินแห้งแบบนี้ <laughs> ข้าวจะตายหรือเปล่าหรือว่า ไม่ตายหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยว รอถามก่อน เดี๋ยวเขาคุยธุระเสร็จก่อน นะครับ เอาเฮ็ดขึ้นมาเองเดียว
เออ ละเมียงจักนามุว่ามันสิมา เทเสนาให้นี่หลาย
อ๋อ ละออกว่าซั่นเถอะละออกมานี่
มัน เวลาเขาบ่เอาน้ำนะมันสิ ถ้าปิดปุ๊บมันสิล้นคนาเข้ามาบบเลย
แล้วมันสิตายบ่
มันเฮ็ดอยู่เรื่องมันนี้ บ่ตาย
นะ แห้งแห้งเป็นตาตายเลยเว้ย
เพราะว่าด้านล่างมันชื้นแล้ว อันนี้ปุ๊บเอาน้ำใส่เด็ดน้ำใส่ให้
นะ
วานแห้งอย่างเงี้ยเนี่ยวานแบบเนี้ย
เนี่ยแบบเนี้ย
วานแห้งๆอย่างนี้เลย
แล้วก็น้ำใส่
แล้วก็น้ำใส่ มันก็ขึ้น
อ๋อ
ดีกว่าวานตมถ้าวานตมนี่หากมันสิอยู่ถึง อันนี้หากอยู่ล่างแล้ว
อืม
กินความชื้นหากมันยาวกว่านาตมอีก
อืม
มันอยู่ใต้
วานนาแห้ง
ไหนในนาแห้งก็เอิ้นว่านะ มันสิตายยาก มันสิทนกว่านาตม
แล้วเฮ็ดจักไฮ่เนี่ย แม่นเบิดติ
แม่นเบิดนี่ รวมเบิด 20 เอง
20 ไฮ่ โอ้ สบายเลย 20 ไฮ่อะ
ออกฮอดรถไถบ่
เนอะ
เออ
ตีเองเลยวะเนี่ย
โอ้ย ถึงปั้นเอง ปั้นเอง ปั้นเองอยู่นี่เหรอ
ดีแล้ว
โดดขึ้นโดดลงอยู่นี่เหรอ
เออ เฮ็ดนาปังบ่
เฮ็ด แต่ก่อนเซาของนาลาเฮ็ดเว้ย
เนี่ยบ่เนี่ย
เออ นี่เฮ็ด 8 ไร่ ยังดีอยู่ น้ำดีปีเนี่ย
บ่
เออ เอาไปเอามา นาอันนี้น้ำไปได้เบิด
น้ำขาดเลยเนี่ย
ขาด ต้องเฮ็ดนาปัง โอ้ น้ำไหล ปลากะไหลอย่างเด้อ ปลาอีกพวก ก็ไปเลาะหามาอยู่หน้ารถจังไรนะ
นะ ปลายังไปเข่งติ
ปลาค่อปลาเข่งแบ่งไปกินเนี่ย
อยู่เด้
ต้มเนี่ย ปลาค่อปลาเงี้ยนี่เลย เมื่อวานนี้ได้เก็บ 3-4 โล
โอ้
งมเอานำนาจ้า หอยรถรูดนะ อยู่แล้วน้ำมันขังอยู่ รถคันนี้น้ำมันขาดแล้ว
ไป
นะ
ไปงมเอา ไป
เออ ไปเขี่ยเอา
นั่นเอา
ขึ้นโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะอีกที คุบเอาคุบเอา นี่ตัวไงอยู่หน้ารถผมไง
เหรอฮะ เอาไว้หน้ารถนั่นเหรอ
เออ แบ่งให้ยายดีครึ่งนึงนะ
เหรอ
เมื่อวานนี้เอาไปบ้านท่านแม่เฒ่าได้เอาไปขายแต่กินบ่เบิด กินบ่ไหวก่อน
เหรอ ถ้ามันขาดน้ำไปอีกจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ จักอาทิตย์นี้มันสิตายบ่เนี่ย ข้าวเนี่ย
มันจนกว่ามันเหี่ยวอีหลีพุ่นน่ะ
เหรอ
มัน
โอ้
เอาแบ่งไป
บ่ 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 ไปพุ่นต่อ
ไปทางใดอีก
ว้า แมงก้างว่ะ โอ้ ปลาเข่งอะเนาะ
ปลาเข่งปลาค่อมา ปลาค่อโตใหญ่กว่านี้ ให้ยายดีไปเนี่ย
นี่ก็หาออกมาเอาติเนี่ย
เอาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย ก็มานอนเฝ้าเคียงนี่ดิ
โอ้ พอดีไปตากแดดเนาะ
มักได้ตัวน้อย ตัวใหญ่ไรมันจะคำที่เฮ็ดกิน
เนาะ
ตัวน้อยเฮ็ดปลาเกียดีกว่า ปลาเกียยังได้เฮ็ด
เกีย ทอด
เก็บไว้ได้
ทอดกิน ทอดกรอบ
ปลาแดดเดียวแดงแดดทอด
เนาะ
เฮ้ย
แล้วไปทางใดเนี่ย แมงก้างเนี่ย นี่
ไปทางนี้ก็ทอดได้ละ เจ้าสิบุกไปเพราะเขาไถแล้วนะ
ไปทางนี้ก็ได้ ไปทางใดง่ายกว่ากัน
มันไปบ่ได้แล้ว นอกจากสิไปทางนี้ คันถ้าเจ้าสิไป ข้อยสิพาไป มันขี้ไถนะ มันไปยาก
อ๋อ
แต่ไปได้ แต่ตอนนี้ไปได้เด้ถ้าเข้าเขาขึ้นจากน้อยแล้วไปบ่ได้เลย
ทางยากบ่ไป เราไปทางไหนอีกทางนี้บ่
กลับทางเก่า
กลับทางเก่า
สิบล้อออกมาหุ่นอ่ะพวก
นั่นไปง่ายบ่
เออ
ไป
ถ้าไปทางที่มันที่ อุ่นเลยหัว ห้องกากะเราห้อง ร่องนะร่องสามแยกร่องนะเห็นบ่นะพวกมุงสะพานนี่สะพานบนนะโขกไม้ลายๆนะ
อืม
อันนั้นก็เอิ้นสามแยกร่องนะ
ไปถึงพุ่นเลยบ่
เออ เนี่ยตรงกกกล้วยเนี่ย
นี่ก็เป็นร่องเบิดเลย
เออทาง
แล้วรถขับมาได้บ่
ฮอดกกกล้วยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ทางมาถึงยี่
มันบ่ทะลุอันนี้เนี่ย มันยังอยู่นาประมาณ
อืม
4-5 ไร่เนี่ย
เขาคือบ่ให้ทะลุละ
บ่รู้
เขาบ่ยอม
สงสัย มันบ่จอดกันนะแต่ถ้าจอดกันเราเที่ยวง่ายแล้ว
อืม
อันนี้มันบ่จอดกันมัน คือเฮ็ดนาคือจบเลยไปบ่ได้ ถ้าหน้าแล้งหน้าอย่างเฮ็ดอย่างนี้ดินแห้งก็เที่ยวได้
ความจริง ความจริงน่าสิเฮ็ดให้มัน ไปได้เบิดเนาะ ทางนี้ก็ไปได้บ่แม่นติเนี่ย ได้บ่
ทางนี้ก็ไปสุดที่เดียนายมานี่เดีย
เนี่ย เอา ไปได้
กลับทางเก้าที่ไปห้องกลางนะ
อืม กลับทางเก่าแล้วดีกว่า
มันบ่มีหรอกห้องกลางเขาล็อกของนี่นะ
บ่เดี๋ยวนี้มีคนเอาปลาบ่
คนเอาป่าพอบ้านนะที่อยู่แถวหัวล็อก
แถวนั้นน่ะ
เจ้าไปทางพุ่นอีกว่าง่ายกว่ากัน
ฮะนะ
เพราะอ้อมไปทางสีจ้าพอ
บึ ไปทางนี้ <laughs> อยากไปทางนี้ไหม <laughs> ไปของคุณมันง่ายโพด
เออเอาไปที่ก็ได้ยังกลับทางเก้าคนละ
ฮะ สิไปถ่ายคลิปนะ
เออ
ไปถ่ายคลิปไปนะ
เข้ามุ่งหกล้อเห็นบ่หกล้อออกมานะ
เอาบรรยากาศ เห็น
เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่
มุ่งบ้านหลังนี้นะ อันน่ะไปทางหันน่ะ
โอเค
การทะลุไปนี่ก็บ่ได้ก็เห็นให้เฮ็ดนาหมดแล้ว
หวานเบิดแล้วบ่
อืม
<coughs> โอ้ย
โอ้ เพศหยังก็เพศหยัง
YouTube
ยูทูบเบอร์หยัง
ตั้มวิถีบ้านๆหากินพาเที่ยว
โอ้โหหากินบาเที่ยว
เพจก็ซื้อคือกัน
ฮะ
เพจก็ซื้อคือกัน ถึงเพจถึง YouTube เข้าบ้านติเนี่ย
กลับบ้านแล้วไปบ้านเมียก่อน
โอ้
อยู่คนยนต์
ไปคนยวน
เออ
บลัดไปนี่ติ
โอ้รัดบ่ได้
<laughs> ไป
เก่งใจเขาเข้าขึ้นได้แล้ว ลุยไปแล้ว
<laughs> ไปเฮ็ดงานก่อน ครับก็ มาได้ข้อมูลกับน้องนิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นความรู้ให้เพื่อนๆได้ รู้นะครับ ปลาน้องเขาก็ได้นะครับปลา ก็มันนี่แหละครับมางมเอาแถวๆนี้แหละครับนี่ นี่ก็ย้อนกลับที่เดิมนะครับ ก็ เดี๋ยว ไปเริ่มต้นที่นู่นนะครับ ที่ ตรงที่ไป ล่องกลางนะครับ เขาเรียกเหมืองกลางนะครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกเหมืองกลางนะครับ มะพร้าวคนก็ปลูกเยอะนะครับ โอ้ยมะพร้าวบ้านผมนี่ ต้นทำไมรีบๆอะไรยังไง อย่างนั้นก็ไม่รู้นะครับ แต่มะพร้าวอยู่ที่เนี่ยโอ้โห ต้นนี่ ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตรงนี้นะครับ หรือว่ามานั่งกินกาแฟหรือว่ามากินอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู เขา เอาปลาที่ เหมืองกลางนะครับ ที่บ้านผมเขา เรียกกันอย่างนั้นนะครับ